การสร้างข้อมูลสัญญาลงระบบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ step ถัดไปที่จะต้องเป็นการทำงานประจำทุกๆเดือนก็คือ การจดมิเตอร์และการแจ้งหนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีปุ่มให้เราใช้งานได้เลยนะคะ step แรกก็คือจดมิเตอร์ค่ะ เข้าที่จดมิเตอร์ ทรัพย์สินเช่ารายเดือนนะคะ เลือกเดือนที่ต้องการจะจดมิเตอร์ แล้วก็กดตกลงค่ะ ในกรณีนะคะที่สัญญาเริ่มต้นนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ และนี่ก็เป็นการจด ครั้งแรกของสัญญานั้นๆนะคะ เราก็ให้เลือกเดือนนั้นขึ้นมาได้เลยค่ะ ก็คือในตามตัวอย่างเนี่ยสัญญาจะเริ่ม เดือน1นะคะ ปี 2024 ทีนี้เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยนะคะ ในหน้าจดมิเตอร์เนี่ยจะมีตาราง2แท็บนะคะ ก็คือเป็นแท็บค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปาค่ะ ตรงค่าไฟฟ้านะคะ จะมีปีเดือนเป็นรหัสทรัพย์สิน ยอดจดครั้งก่อน แล้วก็ยอดจดมิเตอร์ครั้งนี้ค่ะ ยอดจดครั้งก่อนคืออะไรนะคะ ก็คือตัวมิเตอร์เนี่ยค่ะ ก็จะเกิด การคำนวณจำนวนมิเตอร์ที่ใช้งานจากการเอาครั้งนี้ลบยอดจดมิเตอร์ครั้งก่อนที่จดได้ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมิเตอร์ไม่ได้เริ่มต้นจากยอดที่เป็นศูนย์นะคะ จะเริ่มต้นจากอาจจะเป็นยอดที่ใช้งานมาแล้วสักพักนะคะ ตัวมิเตอร์ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการแก้ยอดของมิเตอร์ครั้งก่อนค่ะ การแก้ไขยอดทำได้2รูปแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับเคสของเรา เคสแรกก็คือ กรณีที่ จดทำสัญญามาแล้วนะคะ แล้วเดือนที่เราจดเนี่ยก็คือเป็นเดือนแรก ที่ผู้เช่าได้เข้ามาเช่าใช้นะคะ ของสัญญานั้นเลยนะคะ เช่น สัญญาเริ่มต้นวันที่ 1 เดือน 1 แล้วก็สิ้นสุด 31 เดือนธันวาคมใช่ไหมคะ และนี่เป็นการจดของเดือนมกราคม ซึ่งก็คือแปลว่าเป็นการจดครั้งแรกของสัญญานี้ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ให้เข้ามาที่เดือนของเดือนนั้นได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเดือน 1 ปี 2024 นะคะ เลือกกดปุ่มแก้ไขจดครั้งก่อนนะคะ ในกรณีที่เราไม่เคยบันทึกข้อมูลมิเตอร์มาเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มใช้ระบบ เราก็จะต้องแก้จากฟอร์มนี้ค่ะ แล้วก็เลือกได้ว่าเริ่มต้นจากยอดเท่าไหร่นะคะ ถ้ามิเตอร์นี้ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ เราก็กรอกยอดใหม่เข้าไปได้เลย อาจจะเป็น246 นะคะ สมมุติว่ายอดมิเตอร์คือ 246 ค่ะ แล้วเราก็จดยอดบันทึกจดครั้งนี้ไปนะคะ ว่าเป็นเท่าไหร่ อาจจะเป็น 289 นะคะ แล้วก็กดบันทึกด้านบนค่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ระบบนะคะมียอดครั้งก่อนและยอดครั้งนี้แล้วซึ่งก็จะได้ยอดจดครั้งเนี้ยไปลบกับยอดครั้งก่อนเพื่อคำนวณการใช้งานค่าไฟค่ะส่วนแถบค่าน้ำประปานะคะเราคลิกขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นว่าโอเคค่าจดครั้งก่อนก็ยังเป็น0อยู่จดครั้งนี้ก็ยังเป็น0แล้วก็แก้ยอดได้เลยค่ะจดครั้งก่อนเริ่มที่เท่าไหร่นะคะสมมติเป็น45ค่ะ ครั้งนี้ เป็น56ค่ะ กดบันทึกค่ะ ก็จะได้ยอดจดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะคะสำหรับกรณีที่ ครั้งนี้เป็นการจดครั้งแรก ของ สัญญานั้นนะคะเราก็จะเริ่มจดจากเดือน ที่ตรงกับเดือนแรกของสัญญาค่ะแต่ถ้าเป็นกรณีที่ สัญญานะคะเริ่มขึ้นมาก่อนแล้วเช่นเรามาเริ่มใช้ระบบตอนที่ตอนนี้มีผู้เช่าเขาใช้งานแล้วก็เข้าอยู่ เช่าใช้ตัวยูนิตทรัพย์สินของเราเนี่ยมาสักระยะแล้วนะคะเช่นเขาอาจจะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือน ตุลาคมปีที่แล้วนะคะเราก็ทำสัญญาเริ่มต้นเดือน10ปีที่แล้วแล้วก็จะสิ้นสุด เดือนสมมตินะคะว่าใช้เป็นสัญญา1ปีก็จะสิ้นสุดเดือนกันยาปีถัดมาใช่ไหมคะก็คือสิ้นสุดกันยาปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราเพิ่งมาเริ่มใช้ระบบนะคะเดือน1ปี2024ก็คือเพิ่งเริ่มใช้เดือนมกราแต่ลูกค้าใช้ไปตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบันทึก เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาย้อนหลังไปทุกเดือนนะคะแต่ให้เราจดย้อนไปแค่1เดือนค่ะก็คือ เวลาที่เราคลิกเลือกนะคะก็เลือกปุ่มจดมิเตอร์นะคะ เลือกทรัพย์สินเช่ารายเดือนนะคะแล้วเราก็เลือกเดือนย้อนหลังไปในกรณีที่สมมุติว่าลูกค้าเริ่มสัญญาเดือน10ปี2023ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เป็นเดือน1ปี2024เราเพิ่งได้มาเริ่มใช้และเราจะเริ่มแจ้งหนี้นะคะเดือน1ปี2024เนี่ย เราต้องจดยอดเก่าลงระบบไปก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการจดยอดเก่าลงระบบนะคะ ก็ต้อง เลือกเดือนย้อนหลังไปนั่นเองค่ะก็จะต้องเลือกเป็นเดือนก่อนหน้านี้1เดือนก็จะเป็นเดือน12 2023ค่ะ ถ้ามีการทำสัญญาขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงตารางนี้นะคะก็จะมีการแสดงข้อมูลขึ้นมาค่ะว่าโอเคปี 2023 เดือน 12 นะคะรหัสทรัพย์สินที่ตัวนั้นที่เราต้องการจะบันทึกข้อมูลนะคะมียอดเท่าไหร่นะคะก็ให้เราบันทึกลงไปในช่องจดครั้งนี้ของเดือนก่อนเป็นยอดเริ่มต้น ของยูนิตนั้นค่ะ ก็เลือกแก้ไขแล้วก็บันทึกข้อมูลลงไปในจดครั้งนี้เลยนะคะซึ่งพอเรามาทำการใช้งานจดบันทึกข้อมูลในเดือนหนึ่งซึ่งเราจะออกไปแจ้งหนี้จริงๆเนี่ย ในรายการก็จะดึงการจดของเดือนที่แล้วมาใส่ในช่องจดครั้งก่อน ของตารางนี้นะคะให้อัตโนมัติค่ะ และเมื่อเรานะคะจดใบ จดค่ามิเตอร์นะคะของเดือนถัดไปอาจจะเป็นเดือนกุมภายอด289เนี่ยนะคะก็จะถูกดึงโปรแกรมเนี่ยก็จะดึงยอดเนี้ยค่ะ289ไปเป็นจดครั้งก่อนของเดือนกุมภาพันธ์ให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะเราก็จะต้องจดแค่ยอดจดครั้งนี้ แค่ช่องเดียว สรุปนะคะก็คือเราจดแค่ยอดจดครั้งก่อน เฉพาะครั้งแรก ของสัญญานั้นค่ะ ถ้า สัญญานั้นนะคะเริ่ม เดือนเดียวกับที่เราจะเริ่มทำการจดมิเตอร์แจ้งหนี้ เราก็สามารถกดแก้ไขนะคะแล้วก็แก้ยอดจดครั้งก่อนในตารางนี้ได้เลยแต่ถ้าสัญญาเริ่มต้นมาล่วงหน้าก่อนแล้วนะคะหลายเดือนแล้วแต่เราเพิ่งมา จดมิเตอร์หลังจากที่ผู้เช่าเขาเข้าอยู่แล้วก็เช่าพื้นที่ไปสักพักแล้วนะคะก็ให้เรานะคะไปจดย้อนในเดือนก่อนหน้าได้เลยค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นการจด มิเตอร์ค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำคร่าวๆนะคะโดยที่เราสามารถพิมพ์รายการจดมิเตอร์ตรงนี้ออกมานะคะ รายการการจดมิเตอร์คืออะไรนะคะก็จะเป็นแบบฟอร์มให้เราเนี่ยสามารถปริ้นนะคะเพื่อที่จะถือแบบฟอร์มนี้ไปจดที่ตู้มิเตอร์ได้อย่างสะดวกมากขึ้นค่ะก็จะมีการขึ้นยอดของการจดครั้งก่อนให้นะคะว่า ยอดจดครั้งก่อนเป็นเท่านี้พอเราไปดูที่มิเตอร์แล้วใช้ปากกาเขียนจดลงไปในกระดาษใบนี้ใช่ไหมคะว่าเดือนนี้เราจดได้ยอดเท่าไหร่แล้วก็จะได้เทียบได้ด้วยว่าโอเคยอด มิเตอร์เดือนนี้อย่างน้อยนะคะต้องเท่ากับยอดจดครั้งก่อนหรือต้องมากกว่าเท่านั้นนะคะไม่มีทางที่จะน้อยกว่านะคะ และเมื่อเราจดใส่กระดาษที่เราปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะนำกระดาษรายการจดมิเตอร์นั้นนะมาคีย์ลงระบบได้อย่างรวดเร็วค่ะ หลักการการจดมิเตอร์ไฟฟ้าประปาก็จะประมาณนี้ค่ะ